มารู้จักเทคนิคดีๆในการเลี้ยงบอนสีในช่วงหน้าหนาวให้มีใบตลอดทั้งปีนะครับ สวัสดีครับซันครับจากช่อง Sunny Plants ครับวิดีโอนี้นะครับซันจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของบอนสีในช่วงฤดูหนาวนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่ทุกคนน่าจะค้นหากันอยู่ในช่วงนี้นะครับเพราะว่าใกล้จะเข้าฤดูหนาวกันแล้วหรือแม้แต่บางพื้นที่นะฮะบางภูมิภาคของประเทศไทยก็มีอากาศที่หนาวเย็นลงแล้วนะครับซึ่งอากาศที่หนาวเย็นนะครับก็จะมีผลต่อ บอนสีของเราโดยตรงนะครับเพราะว่าบอนสีเนี่ยเป็นพืชที่ไม่ชอบอากาศหนาวนะครับแล้วก็บวกกับวัฏจักรธรรมชาติของต้นไม้หรือแม้แต่บอนสีเองนะครับพอเข้าหน้าหนาวมันหมายความว่าเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ ฤดูแล้งเนี่ยจะกินเวลาประมาณหกเดือนนั่นก็คือตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยตุลาพฤศจิกาเริ่มหนาวแล้วไม้เขาก็จะเริ่มเริ่มผลิใบเริ่มทิ้งใบนะฮะไม่ใช่ผลิใบเริ่มสลัดใบทิ้งนะครับอย่างเช่นป่าต่างๆที่เราเห็นนะครับตามภูเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่มใบเหลืองแล้วก็เริ่มทิ้งใบเพราะว่าเป็นการรักษาชีวิตในช่วงหน้าแล้งนะครับ เช่นเดียวกันนะครับบอนสีเนี่ยก็จะต้องทิ้งใบเช่นเดียวกันกับไม้อื่นๆนะครับแต่ว่าโชคดีหน่อยบอนสีมีหัวอยู่ใต้ดินนะครับสาเหตุที่เขาทิ้งใบเพราะเขาคิดว่าพอหน้าแล้งเขาจะไม่ค่อยมีน้ำอยู่ในดินเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องทิ้งใบเพื่อที่จะ ไม่ต้องสูญเสียการลำเลียงอาหารขึ้นไปบนใบมากเกินไปเพราะว่าเขาไม่สามารถหาน้ำหรือหาอาหารในดินได้เท่ากับช่วงฤดูฝนนะฮะ เหตุการณ์นี้อาจจะทำให้ใครหลายๆคนกังวลนะครับว่า บอนสีของเขาตายหรือเปล่านะเพราะว่าเวลาบอนสีสวยๆเขาจะสวยในในหน้าฝนพอผ่านหน้าฝนไปปุ๊บเป็นหน้าหนาวกลายเป็นว่าบอนสีเหี่ยวหรือว่าบอนสีทิ้งใบไม่มีใบอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติ เดี๋ยวจะพาชมบอนสีที่เราปลูกตามธรรมชาตินะครับที่บริเวณบ้านนะครับก็ปลูกทิ้งไว้ริมคลองเหมือนกับบอนสีบ้านๆทั่วไปนะฮะ แต่ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เราปลูกในโรงเรือนก็มีนะครับอันนั้นก็จะเป็นกลุ่มบอนสีที่เรา เราเลี้ยงในเชิงพาณิชย์นะครับ การเลี้ยงในสภาพอากาศที่แบบเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะควบคุมอะไรยากนะฮะไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศ สารอาหารอะไรอย่างนี้นะครับแมลงก็จะควบคุมยากตัวนี้เป็นบอนสีอีเหนาที่เราไปขุดหัวมาแล้วก็มีทั้งที่ซื้อหัวมาแล้วก็เอามาปลูกไว้นะครับเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นบอนสีที่ราคาสูงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับบอนสีพื้นบ้านเราเนี่ยก็เป็นบอนสีที่แข็งแรงนะครับ อย่างตัวนี้โคสุภราชอันนี้เราเราซื้อมาเพราะว่า ชอบที่มันมีสีแดงตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเอามาปลูกลงดินนี่แหละแต่ว่าตอนแรก ตอนแรกเนี่ยเรายังไม่มีเวลาที่จะขุดนะครับก็มีบางส่วนที่ขุดลงไปแล้วก็ปลูกนะฮะ ตัวนี้พอใกล้หน้าหนาวนะครับ เราก็คิดว่า คงไม่ได้ทิ้งใบมากเพราะว่าทางภาคใต้นะครับ ทางภาคใต้เนี่ยไม่มีอากาศหนาวนะฮะก็มีแค่ร้อนกับชื้นเพราะฉะนั้นแล้วบอนสีทางภาคใต้จะไม่ค่อยทิ้งทิ้งใบสักเท่าไหร่ทีนี้เรามาดูวิธีการนะครับ วิธีการที่จะเอาชนะธรรมชาตินะครับทุกคนก็เตรียมมันผมเลยถุงพลาสติกใบใหญ่ๆนะครับขันน้ำแล้วก็ ต้นบอนสีที่อยู่ในกระถางนะครับ วิธีการที่เราจะทำนี้นะครับจะเป็นการหลอกบอนสีให้เขารู้สึกว่าอ พอเขาอยู่ในถุงแล้วนะครับเขาจะมีน้ำในอากาศเยอะพอมีน้ำในอากาศเยอะเขาจะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่หน้าแล้งนะนี่มันคือหน้าฝนเพราะว่าหน้าฝนเนี่ยมันจะมี มวลน้ำหรือละอองน้ำในอากาศเยอะนะครับบวกกับน้ำที่เราเอาใส่ในขันแล้วก็ให้เขาไปตั้งอยู่ในขันนะครับเขาก็จะมีน้ำหล่อตลอดทำให้เขารู้สึกว่า มีน้ำตลอดไม่ใช่หน้าแล้งอะไรอย่างนี้นะฮะทำให้เขามีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ทิ้งใบนะครับสำหรับภูมิภาคอื่นๆอาจจะเจอปัญหาอย่างนี้นะครับเพราะว่า พอเข้าหน้าแล้งเนี่ย อากาศมันแห้งแล้งเนาะมันเย็นมันแล้งแล้วก็น้ำในอากาศไม่ค่อยมีบอนสีเขาก็จะสลัดใบทิ้งนะครับหรือแม้แต่ต้นไม้อื่นๆก็จะสลัดใบทิ้งนะครับ พอเราเอาขันน้ำนะครับเข้าไปในถุงนะครับแล้วก็วางกระถางของบอนสีของเรานะครับก็เติมน้ำลงไปเลยนะฮะ น้ำเนี่ยความสูงก็ประมาณสักหนึ่งนิ้วก็ได้นะครับ พอเราใส่น้ำลงไปในขันในปริมาณที่พอเหมาะนะครับเราก็ดึงถุงยางขึ้นเลยแล้วก็มัดปากถุงเหมือนถุงแกงนะครับให้เขาแบบ ป่องๆนะฮะ ผมใช้วิธีการม้วนปากถุงลงนะครับเขาจะได้ดันลมเข้าไปอยู่ตรงกลางถุงนะครับจะได้ถุงจะได้ป่อง เสร็จแล้วเราก็ใช้หนังยางรัดนะครับหรือว่าใครมีเชือกฟางก็เอารัดให้ได้เอารัดก็ได้นะครับเพื่อที่ไม่ให้อากาศมันออกเนาะ จากนั้นนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถนำไปวางไว้ใต้ต้นไม้หรือว่าข้างระเบียงบ้านที่ที่แดดไม่จัดนะครับ ต้นที่ผมนำมาอบในวันนี้ก็คือสหัสเดชะ สหัสเดชะใช่ไหมครับน่าจะชื่ออย่างนี้นะ บริเวณระเบียงตรงนี้นะครับก็เคยเป็นที่วางบอนสีเก่าของเราในช่วงที่เรายังไม่มีโรงเรือนนะครับก็จะอยู่มีแสงลำไรนะครับอยู่ใต้ระเบียงใต้ชายคานิดนึงแล้วก็มีร่มไม้นิดนึงแต่ว่าแดดส่องถึงนะครับ แต่ข้อควรระวังนะทุกคนอย่าให้เขามาโดนกับ ถุงพลาสติกมากเกินไปเดี๋ยวใบเขาจะเน่าเปื่อยซะก่อนนะครับถ้าใครแบบจัดจัดให้เขาอยู่ตรงกลางประมาณนั้นนะฮะไม่ให้มาติดกับพลาสติกมากเกินไป ลักษณะการทำแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการจำลองการทำโรงเรือนแบบอบชนิดเล็กๆนะครับ ก็คือตู้อบที่เราเรียกกันนี่แหละนะครับ กรณีที่ผมทำให้ดูก็คือแค่ใช้ถุงพลาสติกใบเดียวนะ ก็จะได้ตู้อบเล็กๆสำหรับหนึ่งต้นนะครับ ประหยัดงบไปด้วยนะฮะ ถุงพลาสติกไซส์ใหญ่ก็หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับ หรือว่าจะวิธีง่ายๆนะครับ ก็เอาจานรองน้ำหรือว่ากะละมังก็ได้นะครับ มารองน้ำแล้วก็แช่บอนสีของเราไว้ตลอดเลยนะครับ ไม่ต้องเอาออกนะครับ ก็จะเป็นการช่วยลดการทิ้งใบของบอนสีในช่วงหน้าหนาวได้เช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้เดี๋ยวพาดูบอนสีที่ผมเอาหัวมา ปลูกปลูกไว้อยู่แถวบ้านนะครับ อันนี้ก็กะว่าจะปลูกตามธรรมชาติเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะสรุปง่ายๆนะครับ สาเหตุที่เราทำอย่างนี้นะครับ ก็เพราะว่าเราต้องการที่จะหลอกต้นบอนสีนะครับ ให้เขารู้สึกว่าการอยู่ในขันน้ำนะคะที่มีน้ำหล่อแล้วก็มีถุงพลาสติกหุ้มเขาอยู่เนี่ยเขาจะได้รู้สึกว่า เขายังอยู่ในอากาศที่มีความชื้นสูงนะครับ อากาศที่มีความชื้นสูงเนี่ยก็หมายถึงว่าอยู่ในฤดูฝนอะไรอย่างนี้นะฮะทำให้เขารู้สึกว่านี่ไม่ใช่หน้าแล้ง เขาไม่จำเป็นต้องทิ้งใบนะครับ มันก็เลยทำให้บอนสีของเขาของเราเนี่ยสวยงามนะครับ เช่นเดียวกันนะฮะการทำวิธีนี้นะครับ ก็จะเป็นการฟื้นฟูบอนสีของเราให้มีใบเยอะใบสวยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็มีนะครับ พอเขาใบดกเนี่ยจะทำให้เขาไม่ค่อยมีหัวที่มีขนาดใหญ่เท่านั้นเองนะครับ ให้เราเลือกเอาว่าจะเลือกเอาใบหรือว่าจะเลือกเอาหัว โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเคล็ดลับดีๆที่ซันนำมาฝากในคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ช่องของซันด้วยนะ ตรงวงกลมนี้นะครับ จะดูคลิปต่อไปก็ด้านบนเลยนะครับ เราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ